ทำไมอ่ะ
นายธวัฒน์อ่ะ
ทำไม
อืมลืมลืมหน้านึกหน้าอืม
เอา เพิ่งเจอกันตะกี้นี้
ต้องเห็นรูป เออต้องเห็นรูปต้องเห็นอะไรก่อนจะจำ
เพิ่งเจอกันตะกี้นี้เองนะ
ตะกี้ไหน
ตะกี้นี้แหละวันนี้แหละ
เอ้าเหรอ
เออ
แล้วตอนนี้พ่อไปไหนอ่ะ
เอาเมื่อเช้าก็เมื่อคืนก็นอนอยู่ด้วยกันอ่ะ
เอ้าเหรอ
เออ
เอาจริงเหรอ
ลืมแล้วนะตายแล้ว
ตายแล้ วแล้วตอนนี้พ่อไปแล้วเหรอไปทำงานแล้วเหรอ
ไปทำงานแล้วก็เพิ่งไปส่งกลับมาไง
อ๋อ
โอ้ตายแล้ว
ไปส่งกลับมาแล้วด้วย
จ้า
โอ้ยตายตายตายแม่ลืมหมดเลย
อืม
ตาย
แล้วจำได้ไหมสรุปนายนายธวัฒน์เนี่ย
นายธวัฒน์อะจำชื่อจะรู้ว่าพ่อน่ะชื่อธวัฒน์
เออ
แต่แต่จะนึกหน้าเนี่ย
อะไรบอกว่าหล่อไงแล้วทำไมนึกหน้าไม่ออกมา
หล่อแหละ รู้ว่าหล่อแหละ
อาปากเป็นยังไงปากอะ
พ่อ แม่บอกยากจังวะ
ปากเป็นยังไงปากพ่ออะ
ไม่เจอแน่นอนอ่ะ
ไม่เจอแล้วมันเป็นยังไง
ฮะ
ไม่เจอแล้วมันเป็นยังไง
หล่ออ่ะรู้แต่ว่าหล่ออะ
อ้าวเมื่อกี้ยังเรียกพ่อให้เตื่อยให้เตื่อยอยู่เลยถึงได้ยิน
<laughs> ห้อยๆหน่อยๆใช่ไหม
เออแม่
ก็เตื่อยใช่ไหม
เออ
พี่น้องเขาเรียกเตื่อย เราก็เรียกเตื่อยตามแต่แม่ว่าเขาไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เตื่อยอ่ะ
อืม อื ม เอาเหรอ
อาจจะเป็นเพราะรุ่นตอนที่เขายังรุ่นยัง เด็กเข้าจะจัวใจเนี่ยเขาอาจจะยังแบบมีน้ำลายน้ำอะไรเหลือไหลอะไรอย่างเงี้ยไง
โอ้แต่แล้ว
เขา เออเขาก็เลยเรียกเป็นเตย
อ๋อ
อืม เตยเตย
ใส่แว่นไหมพ่อใส่แว่นไหม
ใส่นะ
อ้วนหรือผอม
ฮะ
อ้วนหรือผอม
ตอนไหนอะ
ตอนนี้สิ
ไม่อ้วนนะ แต่ก็ไม่ได้แต่แต่ก็ไม่ผอมอ่ะไม่ผอมมากฮะ
ขาวหรือดำขาวหรือดำ ขาวหรือดำ
ไม่ ไม่ไม่ขาวไม่ขาวมากไม่ขาวแต่ก็ไม่ได้ดำอ่ะ
โอ้ย
ผิวเป็น
อยู่เป็นอะไร
แทนแทนเป็น
ทองคำหรือไง
เอออะไรเป็นแทนเป็นสีเหมือนคนตากแดดอ่ะ
โอ้ ย อ้าวแล้วดำหรือขาว
เขาทำงานซ่อมคอปตุ้งคอปเตอร์มันก็ถูกแดดถูกอะไรมั่งไงลูกมันก็เลยจะมี
เขาซ่อมในโรงจอดนี่จะไปซ่อมในแดดได้ยังไงล่ะ
เออบางที บางบางทีก็ลากออกไปมั่งอะไรมั่งไง
อืมไม่เคยเห็นเหรอ
ถูกเขามาเล่าสู่ยายแม่ฟังมั่งที่แล้วก็ถามเป็นไงมันเหนื่อยไหมเธอมีอะไรหนักไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถามกันต่อ
โอ้ อ๋อเขาเล่าอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็จะเล่าสู่ฟังกันก็บางทีก็ช่วยกันลากเครื่องออกไปข้างนอกมั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันจะอยู่มันเราก็ทาที่เสร็จแล้วก็ลากเข้ามาเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมั่งอะไรอย่างเงี้
อื มทำที่ไหนพ่อไปทำที่ไหน
ย จำไม่ได้แล้วลูกปลาปัวปะไม่รู้อ่ะ
อืม
อืม ละ ลืมละ
อืม
ความจำมันหายอะ